ยิ่ง World Cup ใกล้เริ่มต้น อาถรรพ์แชมป์เก่าก็เริ่มแรง ทัพตราไก่กุมขมับเสียดาวยิงโจ๊กเกอร์ตัวพลิกเกมรุกคริสตอฟ เอ็นกุนกูโดนกามาเวนกาสกัดหนัก เจ็บจนต้องถอนตัวบอลโลกทั้งที่เหลือไม่ถึง 5 วัน Liveball99 จัดแคมเปญต้อนรับฟุตบอลโลก คมชัด HD แจกฟรีไม่อั้น เพียงทายผลทีมที่จะได้เป็นแชมป์หรือทายผลดาวซัลโวทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2022 ทายถูกรับได้ทันที แจกฟรีไม่อั้น ดูบอลสดและร่วมกิจกรรมได้แล้ววันนี้ที่ www.liveball99.com คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัยเบญจเพส 25 ปี กลายเป็นแข้งดังรายล่าสุดที่จะไม่ได้เล่นฟุตบอลโลก 2022 หลังบาดเจ็บหนักตอนซ้อมทั้งที่เพิ่งจะได้ฉลองวันเกิดของเจ้าตัว ในแคมป์เก็บตัวทีมชาติมาได้เพียง 2 วันเท่านั้น ดาวยิงตัวสำคัญจากแอร์เบไลป์ซิกทีมแกร่งจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับสโมสรในฤดูกาลนี้ จากการลงสนามทั้งหมด 23 เกมทำไปได้ 17 ประตูและอีก 4 แอสซิสต์ก่อนจะได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าข้างซ้าย จากการโดนเข้าสกัดบอลของเอดูอาโด กามาแวงการะหว่างการซ้อมของทีมชาติฝรั่งเศสที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลและฟงแตนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสเปิดเผยว่าเอ็นกุนกูต้องถูกหามออกจากการซ้อมก่อนจบ session เพราะอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและผลตรวจที่ออกมาก็ระบุว่าเป็นอาการเข่าบิดรุนแรงทำให้หมดสิทธิ์ช่วยทีมในฟุตบอลโลก 2022 ที่กำลังจะเปิดฉากในสุดสัปดาห์นี้แล้วก่อนหน้านี้ดิดิเย่เดชองกุนซือทัพตราไก่ก็เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเนื่องจากเปสเนลกิมเพมเบ้มีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นกันจนต้องถอนตัวและได้เรียกตัวของอักเซลดิซาซี่กองหน้าใหม่แกะกล่องวัย 24 ปีจากโมนาโกมาติดทีมชาติเป็นครั้งแรกสำหรับพลพรรคเลเบอร์ทีมชาติฝรั่งเศสจะลงสนามนัดแรกในฟุตบอลโลก 2022 พบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ 22 พฤศจิกายนต่อด้วยเดนมาร์กและตุนิเซียและตอนนี้เดชองยังไม่ได้เรียกใครมาแทนที่เอ็นกุนกูแต่อย่างใด